MiG-21 เป็นเครื่องบินรบไอพ่นรุ่นเก่าที่มีชื่อเสียงมากจากสหภาพโซเวียต ซึ่งถูกพัฒนาในช่วงปี 1950S และได้กลายเป็นหนึ่งในเครื่องบินรบที่ใช้กันอย่างแพร่หลายที่สุดในโลก MiG-21 มีลักษณะเด่นคือเป็นเครื่องบินรบแบบน้ำหนักเบา มีเครื่องยนต์เพียงหนึ่งเครื่อง สามารถบินด้วยความเร็วเหนือเสียงหรือประมาณ Mach 2 ทำให้มันสามารถเข้าต่อสู้กับเครื่องบินศัตรูได้อย่างรวดเร็วและคล่องตัว นอกจากนี้ MiG-21 ยังมีระยะการบินไกลและสามารถติดอาวุธได้หลายชนิด เช่นปืนใหญ่ภายในตัวเครื่องและจรวดนำวิถีอากาศสู่อากาศ ทำให้มันเหมาะสำหรับทั้งภารกิจโจมตีทางอากาศและการสกัดกั้นเครื่องบินศัตรู ในประเทศไทย MiG-21 เคยถูกนำเข้ามาใช้ในอดีตเพื่อเสริมกำลังการป้องกันทางอากาศ แม้ว่าปัจจุบันจะไม่ได้ใช้แล้ว แต่เครื่องบินรุ่นนี้ยังคงมีความสำคัญทางประวัติศาสตร์ในกองทัพอากาศไทย โดยเฉพาะในยุคที่ประเทศไทยต้องการเสริมความสามารถทางยุทธศาสตร์เพื่อป้องกันอากาศยานจากประเทศอื่น MiG-21 เป็นหนึ่งในเครื่องบินที่ช่วยให้กองทัพอากาศไทยสามารถตอบสนองต่อภัยคุกคามทางอากาศได้รวดเร็วและมีประสิทธิภาพ เครื่องบิน MiG-21 ถูกออกแบบให้มีความคล่องตัวสูง ตัวเครื่องมีน้ำหนักเบาและมีปีกสามเหลี่ยม เดลต้าวิง ซึ่งช่วยเพิ่มความสามารถในการบินด้วยความเร็วสูงและเลี้ยวโค้งได้อย่างรวดเร็ว ทำให้มันเหมาะสำหรับการต่อสู้ทางอากาศแบบ dogfight หรือการต่อสู้ใกล้ระยะสั้นการออกแบบปีกสามเหลี่ยมยังช่วยให้เครื่องบินสามารถขึ้นลงจากรันเวย์สั้นได้ ทำให้เหมาะกับฐานทัพที่มีพื้นที่จำกัด นอกจากนี้ MiG-21 ยังมีระบบอาวุธที่สามารถติดตั้งจรวดนำวิถีและปืนใหญ่ภายในตัวเครื่อง ทำให้มันสามารถโจมตีเป้าหมายทั้งทางอากาศและทางพื้นดินได้อย่างมีประสิทธิภาพ ถึงแม้ว่า MiG-21 จะเป็นเครื่องบินรุ่นเก่าแต่ก็ถือว่าเป็นเครื่องบินที่มีความน่าเชื่อถือและใช้งานง่าย มันต้องการการบำรุงรักษาในระดับปานกลางและสามารถฝึกนักบินใหม่ได้อย่างรวดเร็ว ด้วยคุณสมบัติเหล่านี้ทำให้ MiG-21 ถูกนำไปใช้ในหลายประเทศทั่วโลกและยังคงมีชื่อเสียงในฐานะเครื่องบินรบที่คลาสสิกและเป็นสัญลักษณ์ของยุคสงครามเย็น ในประเทศไทยแม้ว่า MiG-21 จะเลิกใช้งานไปแล้วแต่ประวัติของมันยังคงถูกจดจำและศึกษาในกองทัพอากาศ โดยเฉพาะในด้านเทคนิคการบินการต่อสู้ทางอากาศและบทเรียนด้านยุทธศาสตร์ นอกจากนี้ MiG-21 ยังเป็นแรงบันดาลใจให้กองทัพอากาศไทยพัฒนาความสามารถทางอากาศให้ทันสมัยยิ่งขึ้น ด้วยเครื่องบินรุ่นใหม่อย่าง F-16 และ JAS 39 Gripen โดยรวม MiG-21 เป็นเครื่องบินรบที่มีความสำคัญทั้งในระดับโลกและระดับประเทศไทย ด้วยความเร็วความคล่องตัวและประสิทธิภาพในการต่อสู้มันจึงถือเป็นเครื่องบินรบในตำนานที่มีบทบาทสำคัญทางประวัติศาสตร์และเทคโนโลยีการบิน และแม้ว่าจะไม่ได้ใช้งานแล้วแต่ชื่อของ MiG-21 ยังคงถูกจดจำและเป็นสัญลักษณ์ของยุคเครื่องบินรบไอพ่นรุ่นแรกๆที่สร้างความเปลี่ยนแปลงให้กับ